ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มี คูโบต้า L สองหกศูนย์ห้า นะครับ โฟร์วิลพวงมาลัย power นะครับ อ่า สวยๆเลยครับ สีเดิมๆนะครับ มีทำสี่ล้อเฉยๆนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ยี่สิบหก แรงนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection แล้วนะครับ อ่า ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ สวยๆครับ ไฟตาครบไม่แตกนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ แห้งๆเดิมๆนะครับ ติดเครื่องดูนะครับ อ่า เครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ Direct Injection นะครับ อ่า ปิด ดูหม้อน้ำนะครับ อ่า น้ำวนดีปกตินะครับ เครื่องแน่นๆ ไม่มีไอระบายนะครับ อ่า เครื่องแน่นๆเลยนะครับ ไฮดรอลิกหลังนะครับ อึ๊บ อ่า ปรับลงช้าลงเร็วได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ อ่า อันนี้ล็อกครับ ตัวนี้คลาย คลายทีนี้หางก็จะลงไวนะครับ อ่า อ่า ไฮดรอลิกขึ้นปกตินะครับ พี ที โอ ปั่นนะครับ อ่าครับ สวยๆเดิมๆนะครับ พี ที โอ จะมีสองระดับนะครับ รอบช้ารอบไวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาขับให้ดูนะครับ นี่จะเป็นเกียร์ slow นะครับ มาดู four wheel กันนะครับ อ่าครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ โฟร์วินใช้งานปกติท้ายดีวิ่งไม่มีหอนนะครับ เครื่องยนต์ดีมากเลยนะครับ เครื่องเล็ก เร่งติดเท้าดีมากเลยครับ อ่า วัดรอบขึ้นปกตินะครับ สวยมากครับคันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รถอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า ขายในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรามีบริการจัดส่งนะครับ คิดค่าส่งตามระยะทางนะครับ ถ้าไม่ไกลมากก็จัดส่งฟรีนะครับ ไม่เกินร้อยโลอะไรแบบนี้ครับ ติดง่ายมากนะครับ สตาร์ทเป็นรถยนต์เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ